นะครับ ภารกิจ ขนแตง
ไปให้อาหารวัว
ไทยแตงจริงนะฮะ
เป็น
เหลือกินเหลือใช้นะครับ คนกินด้วยวัวกินด้วย อ่าเดี๋ยว อาจจะเอาไปให้งัว เลี้ยงงัวได้บัดนี้
งัวผู้ตีตีบ่เป็น
เออ
ผู้เดียวมาอยู่ดิ
อ่ะที่ตูนมันเนาะเขามาเลี้ยงซื่อ
แตง
มานี่เจ้าก็ยิบต้นนี้ให้มันกิน
เอาไป ภารกิจอาหารวัว
ๆให้มันกินโลด
กินดีเลยปะ
กินโลด
งัวบ้านนี่ปะ
เอาไปเอาไป
เอา เอามัน
มันมากินรถนี่แหละ
บอโยนไปเห็นเทละตัว วัวจะเอาออกไป เอาไป โอ้โห เอาโยนออกไปมันแต่ชุกไปตัวอื่นอีก
มันก็สิเปื้อนรถได้ละเนาะ
โยนลงไปตรงพุ่น
อ่าไป
อ่า
อ่าครับ มันแตกครับ หน่วยมันสุกไป
อาหารวัว ไฮโซไปต่อ
ไปทางนี้ทางนี้
มันก็กินหมดทุกโตเลย
อ่านี่พนักงานให้อาหารงัว <laughs> ไป
ไอ้มาทางกับไฮโซโลที่กัน
งัวไฮโซโลนะครับ
ยับไปวางเครื่องคุณ
อ้าวโยน ตัวไหนวะ
เออนั่น
เอาหน่วยนี่นี่ครับไปนะ
มันถือขี้เงา
อร่อยอร่อยเชิญอร่อย อร่อยเลย
บ่มีเครื่องห้องให้มัน
ว้าวว้าวไป
ไปต่อ
ทางโน้นทางโน้น โอ้ยตัวนี้หักหลายให้กินหลายก็มูว่ะ
ซ้ำเก่ามันหั่นล่ะ
<laughs> เออ โอ้โห วัวบ้านนี้กินแตงนะฮะ อาหารนะครับ
วัวไฮโซ
ไฮโซนะครับ อันนี้ปลอดสารปลอดสารสังเกตนะครับ
อาหารวัว เนาะ
แตงนี้ปลอดสารครับวัวกินได้
ของ
ไปต่อ
อันนี้มันสุกมากเลยก็เลย เอานี่ครับผมจะกินให้ดู อืม
อ่าทางนี้ทางนี้
อร่อย ไป นั่นนะ อืม กินเลย เดี๋ยวลูกที่สั่งไว้ก็จะไปส่งให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกที่แบบมันสุกแล้วก็มันแตกนะครับก็เลย แบ่งปันให้วัวกินด้วย อ่า แซ่บๆเท่าไหร่อีกสองตัว
หมดหรือยัง
อ่าอีกสองแม่ลูกอ่า อู้หูคนละลูกไปเลย อร่อยอร่อย อร่อยจ้า พิสูจน์ว่าแตงนี้ปลอดสารแน่นอน เนี่ยเจ้าของสวนก็ ที่ลูกที่มันสุกแล้วก็ไม่เก็บไม่ทันนะครับ ก็เลย เอามาให้งัวเอามาให้งัวกินน้ำแบ่งกันครับ ไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ เด้อเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปอ้าวอ้าวญาติลูกที่ละ อ่า อร่อยอร่อยเลย